ไอ้นั่นไอ้เปรตรุ่นเปรตเร็ว
โอ้ เหยียดแบบนักอีตายโอ้งมึง
แล้วมึงไงได้อ่ะน้ำมันกับมึงไม่ใช่ไอ้เปรตมึงไม่ต้องแรงมากเลยน้ำมันกับมึงไม่ใช่ครับเปรตพลืมแค่ลูกตา
ไหน เร็ว
มึงหยุดก่อนเดี๋ยวไอ้
มึงเดี๋ยวโตได้ถึงปั๊มลง
แล้วนี่ไอ้เก๋ตึงแล้วมึงกันกับลูกมัน กับมึงไม่แล่แล้วตึงนี่น้ำมันมามัดลาเลยกูได้ไปรับลูกเรียนพิเศษไอ้อูบาท
ลูกอย่าเย็นเย็นลงนะเดี๋ยวผมดูนายลูก
เอารุ่นเร็วเร็วรุ่น ไอ้ลำคาญนี่กู
แกถึงแล้วนี่
พี่
ไปไหนเล่า
เอา
เบรก
พอน
เอา
พอนพอนหยัดแม่พอนไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้เปรตรุ่นมา
เหลียวมึงไม่เบรกเล่า
แล้วกูยิบเลขปลื้อละมึงอย่า
จอด
โอ้
แล้ว
น้องเมฆยับเมฆน้องครับยับเมฆ
แยกไหม
อย่า ฮ่า
ค่ะ
โดโดไปวัวโดวัวโด
อ้วนอ้วนนี่คะ
ฮ่า
วัวนูวัวนูวัว
เอาลูกค้าอ้วน
อืม
เร็วเร็ว
แล้ว โอ้
ไอ้เปรตน้ำมันไม่เติมต้องมาเป็นเวรตีกูเชิญเลยค่ะเอาเติมเติมอุบาทจริงๆเลยนี่
น้องน้อง น้องเติมมันมันได้กันน้อง
อุบาท มันพืชได้เอออุบาทกูมานี่ก็ต้องเติมน้ำมันไหนนี่เลยน้ำมัน
เออ
ค่ะ
ปตทนี่เลย
กาวาเต็มทั้งกูใจเอง
เร็วเร็ว
กาว่าเต็มทั้งเลย
เปรต
เอาน้องเจ
เจไหน
เอาน้องเจหวัดดีลูก
อุบาท
ลูกบ่าวลงนั้น
เร็วเร็วมากครับ
พอ
แม่
นี่เจ็บจกไหม
เอาไปลิงไม่เช็ดลิงไปออก แล้วจอกเปรตไหนเจ็ดแม่
น้องมากับใครนะลูก คนคนไหนโผคนไหนแม่ลูก
นี่พอ
นี่แม่ แล้วอุบาทในประการ นี่
พอดีเราเราเป็นเด็กฝึกงานค่ะ
ออกฝึกงานแล้วนายมาเช็ดจอกปลือจอกกูลุดนะครับตั้งเร็ว
น้องรับก่อนน้องน้องรับก่อน น้องมาว่าน้องมาเราไปรับก่อนเขาไม่มีจอกน้องเขาไม่มีจอก
เล่มันเตี้ยเติมน้ำมันเลยเติมกาวะเต็มทั้งไอรอนไปเลย
รถเองว่ารถลักอะคะ
รถหลักรถเองรถเองอีเปรตมึงทำ
เต็มไหมคะเต็มไหม
ไม่เต็มไม่เนียน
กาน้องกาว่าเท่าไหร่คะ
สี่สิบห้า
ไม่
เอา
ไม่จ่ายชุดคูณน้องว่ากาว่าเท่าไหร่
ลกใส่หมวกได้เลยลก
ว่าสี่สิบห้า
ใส่หมวกตลก
ว่าเก้าห้าเท่าไหร่
อ๋อนี่น้องขึ้นเสียงเออ
เอาไหมกาไหมเก้าห้าโอ้
ได้แต่ลน
เต็มตั้ง
เต็มไหมน้องเต็มไหม
ลนลน
ล่อนเลยล่อนแล้ว
ลนแล้วลนแล้ว
ล่อน
พอดีพี่เป็นเด็กฝึกงานน้องอย่าว่ากันนะ
เออไม่พลื้อไม่พลื้อเนี่ยไอ้อุบัติเนี่ย
ค่ะค่ะปั๊มปตทของเราอมขายยินดีให้
ไป
แม่มันแม่มัน
บริการนะคะ
ข้าขอบคุณมากนะบริการดีมาก
เดี๋ยวลูกนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกค้าคะถ้าว่าต่อไปครั้งต่อไปเติมมันครบห้าร้อยบาทนะคะเรามีฟรีน้ำดื่มหนึ่งขวดนะคะลูกค้าคะ
เอาลูก
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะวันนี้ที่ใช้บริการปั๊มปตทอมขายนะคะเดินทางปลอดภัยเดินสวัสดิภาพค่ะคุณพ่อคุณแม่
เดี๋ยว
ค่ะ
ได้ผลได้ไหมคะ
นี่พอ
นี่แม่ นี่แม่น้องคว้าก่อนคว้าก่อนน้องไปมา
ค่ะค่ะ
มาเอาไอ้เบ้าแล้วแม่อยู่นี่และไอ้เบ้าเล่เล่มันเบลอจริงๆเนี่ยลูกเด็กทุกวันเนี่ยเมื่อเป็นปลอบ
ไอ้มาน้อง โลกคุมพอด้วย
เล่เป็นเล่เล่เล่ตั้งเลยเนี่ยเนี่ยไอ้เปรตเนี่ยเป็นปลอบผอมันเนี่ยไม่ซ่อนลูกมันไม่ซ่อนลูกผอมันไม่ซ่อนลูกไม่ซ่อนลูกผอมันไม่ซ่อนลูกไอ้เปรตนู่ไปไกลคลิปเลยนะอันนี้ไปเที่ยวนี่เที่ยวแล้วเลย
ซึ่งเรา
กูเติมน้ำมันเต็มตั้งแล้วเขาอยู่เดินแหละไอ้เปรต
ใช่อะ
เล็กรองเท้ามันเดียว เธอ